นี่คือสุดยอดการเอาชีวิตรอดในป่าที่โคตรระทึก ชายหญิงแปลกหน้าคู่หนึ่ง ต้องมาเปลือยกายเผชิญหน้ากัน โดยห้ามมีสิ่งของใดๆติดตัวแม้แต่ชิ้นเดียว ไม่มีอาหารไม่มีน้ำ พวกเขาต้องจับคู่กันเพื่อเอาชีวิตรอดในป่า ขอเพียงแค่พวกเขาสามารถยืนหยัดเอาชีวิตรอดในป่าได้นาน 21 วัน ก็จะคว้าเงินรางวัล1 ล้านไปครอง ผู้เข้าแข่งขันหญิงในตอนนี้ชื่อว่าทอนี่ อายุ 29 ปี มาจากสโปแคน รัฐวอชิงตัน เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกสาวอายุ 6 ขวบ ทอนี่มีความเชี่ยวชาญในทักษะการเอาชีวิตรอดพื้นฐานเป็นอย่างดี เช่นการตั้งแคมป์ การจัดการเหยื่อการถลกหนังเป็นต้น ล้วนทำได้อย่างคล่องแคล่ว สามารถใช้ทรัพยากรต่างๆ รอบตัวได้อย่างยืดหยุ่น เมื่อทอนี่อายุ 16 ปีเธอถูกพ่อแม่ทอดทิ้งจนกลายเป็นคนไร้บ้าน การเข้าร่วมการท้าทายครั้งนี้ก็เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกสาวของตัวเอง ผู้เข้าแข่งขันชายชื่อ ฮูลิโอ อายุ 28 ปี เป็นชาวโคลอมเบีย ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา เป็นคนมองโลกในแง่ดีร่าเริงและออกจะซื่อๆหน่อย ตั้งแต่เด็กพ่อของเขาก็ปลูกฝังความคิดเรื่องการเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสิ่งเสมอ ฮูลิโอชอบสัตว์มากๆ เขาเรียกแมวที่เลี้ยงว่าภรรยา แถมยังชอบแมงมุมเป็นพิเศษเลี้ยงแมงมุมดูดเลือดอเมริกาไว้ตัวหนึ่ง ฮูลิโอเรียกมันว่ายายเสือรักมันมาก สถานที่ท้าทายในตอนนี้มาถึงพื้นที่บึงที่ร้อนอบอ้าวของป่าเซมิโนตอนกลางของรัฐฟลอริดา เมื่อกว่า 200 ปีก่อนที่นี่เคยเป็นถิ่นที่อยู่ของชนเผ่าอินเดียนเซมิโน สภาพแวดล้อมที่นี่โหดร้ายผิดปกติมีจระเข้ขนาดใหญ่ยาวกว่า 4 เมตรอาศัยอยู่ ยังมีงูหางกระดิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกและมีดำหนักกว่า 200 กิโลกรัม ที่จะโจมตีสัตว์ทุกชนิดที่เข้ามาในอาณาเขตของมัน ขณะนี้ฤดูฝนของที่นี่ได้เริ่มขึ้นแล้ว สภาพแวดล้อมที่ร้อนอบอ้าวและชื้นทำให้ยุงยักษ์มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างมาก ยุงยักษ์ที่นี่ตัวใหญ่กว่ายุงทั่วไปกว่า 20 เท่า ในป่ายังเต็มไปด้วยแมงมุมพิษ เช่นแมงมุมใยทองหากถูกเคี้ยวพิษของมันกัดจะทำให้เจ็บปวดอย่างรุนแรง มาถึงช่วงที่ต้องถอดเสื้อนอก คำขอนี้สำหรับทั้งนี้แล้ว ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แม้เธอจะไม่ค่อยชินและมีความรู้สึกต่อต้านอยู่บ้าง แต่ไม่นานเธอก็เข้าสู่สภาวะที่ต้องยอมรับและปรับตัว สิ่งที่หูลิ่วคิดในใจเกี่ยวกับคำขอร้องนี้กลับไม่ใช่ว่าตัวเองจะรู้สึกอึดอัด แต่กลับคิดว่าถ้าคู่หูของตัวเองมีแฟน หรืออะไรทำนองนั้นก็คงจะดี ณ จุดนี้ผู้เขียนก็ยังไม่เข้าใจว่าหูลิ่วหมายความว่าอย่างไร เพราะในอดีตทอนนี่ถูกคนที่ใกล้ชิดหักหลังมาตลอด เธอจึงไม่เคยเปิดใจให้ใครและไม่ไว้ใจคนอื่น ทอนนี่รู้สึกว่าการอยู่ร่วมกับคู่หูคงจะเป็นเรื่องยาก ภายใต้การจัดการของทีมงานรายการทั้งสองคน ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้พบกันอย่างรวดเร็ว เริ่มด้วยการทักทายตามมารยาทตะวันตก มาตรฐานคือการกอดแบบเป็นมิตรและแนะนำชื่อกัน จากนั้นก็จับมือกันแล้วต่างฝ่ายต่างก็แนะนำตัวเอง ทั้งสองคนต่างก็บอกระหว่างคุยกันว่าพวกเขารู้สึกตื่นเต้นมาก แม้ว่าบรรยากาศการพูดคุยของทั้งสองจะค่อนข้างราบรื่น แต่ก็ไม่ได้มีบรรยากาศที่กระตือรือร้นมากนัก คุยกันได้ไม่นานทั้งสองคนก็เริ่มต้นวันแรกของความท้าทาย ทั้งสองคนคุยกันไปพลางระหว่างเดินทาง ป่าทึบมากทอนี่เดินนำหน้าเปิดทางแล้ว ก็พบว่ามีแมงมุมอยู่ทุกที่ เพราะค่อนข้างกลัวแมงมุมทอนี่เลยเดินช้ามากมาตลอด ฮูลิโอบอกกับโทนี่ว่าเขาชอบแมงมุมมาก และเขาก็เลี้ยงแมงมุมทารันทูล่าเป็นสัตว์เลี้ยง โทนี่คิดว่ามีแต่คนแปลกๆเท่านั้นที่จะเลี้ยงแมงมุมทารันทูล่า เมื่อรู้ว่าฮูลิโอชอบแมงมุม โทนี่ก็รีบวิ่งไปหลบอยู่ข้างหลังฮูลิโอ ให้ฮูลิโอเดินนำหน้าไป ตอนนี้ก็เลยต้องการรถดีๆสักคัน เพื่อให้การเดินทางไปเที่ยวสะดวกสบาย ความรู้สึกตอนใช้งานไม่ต่างจากรถใหม่เลย สามารถทดลองขับได้ฟรี 3 วัน ใครที่อยากซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามือสองรีบไปเช็คราคาที่กุซีได้เลย ถ้าถูกจระเข้จ้องเล่นงานทั้งสองคนในน้ำจะไม่มีทางต่อสู้ได้เลย จะกลายเป็นเหยื่อของจระเข้ทันที เมื่อทั้งสองคนเดินลุยน้ำข้ามฝั่งมาได้ก็โล่งใจไปเปราะหนึ่ง เมื่อมีแหล่งน้ำทั้งสองคนจึงเลือกตั้งแคมป์ไม่ไกลจากริมแม่น้ำ หลังจากทั้งสองคนตกลงเรื่องตำแหน่งที่จะตั้งแคมป์ได้แล้ว ก็เริ่มลงมือสร้างอย่างเร่งรีบ ด้วยความพยายามร่วมกันทั้งสองก็สร้างเพิงพักขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว เครื่องมือยังชีพที่ทั้งสองพกมาคือหม้อเหล็กที่จุดไฟและมีขนาดใหญ่ ฮูลิโอใช้ที่จุดไฟก่อกองไฟ พอตกค่ำราว4 ทุ่มทอนี่ก็สังเกตเห็นสัตว์เข้ามาใกล้เพิงพัก ทอนี่เห็นดวงตาคู่ใหญ่ส่องประกาย ดูเหมือนว่าจะเป็นสุนัขจิ้งจอกหรือไม่ก็หมีดำ คราวนี้ทั้งสองจึงไม่กล้านอนหลับ ทั้งคู่ต่างเฝ้าระวังสังเกตความเคลื่อนไหวรอบด้านอย่างตื่นตัว เข้าสู่วันที่ 2 พอฟ้าสางทอนี่ก็เล่าให้กล้องฟังว่า เมื่อคืนนี้เธอถูกสัตว์ที่บุกเข้ามาในแคมป์ทำให้ตกใจจนทั้งคืนนอนไม่หลับ ฮูลิโอคิดว่าการหาอาหารมาประทังชีวิตคือเรื่องสำคัญที่สุดในตอนนี้ เขาจึงเริ่มออกล่าทันที หลังจากการค้นหาอย่างละเอียด ในบริเวณโดยรอบฮูลิโอก็พบงูหางกระดิ่งตัวหนึ่ง เขาหยิบท่อนไม้ขึ้นมาแล้วเล็งไปที่มันทันที หลังจากค่อยๆย่องเข้าไปใกล้เขาก็โจมตีอย่างรวดเร็ว ต้องชมเลยว่าฝีมือของฮูลิโอแม่นยำมากจริงๆ จัดการงูหางกระดิ่งตัวนี้ได้ในครั้งเดียว ฮูลิโอบอกว่าเขาเกลียดการฆ่าสัตว์มาก แต่ก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอด พอกลับมาถึงที่พักดอนนี่ก็ดีใจมาก ทั้งสองคนช่วยกันจัดการกับงูจนสะอาดแล้วก็เริ่มย่างเนื้อ ฮูลิโอเอาไข่งูไปต้มในหม้อจนสุกแล้ว ยกให้ดอนนี่ทั้งหมด ดอนนี่ค่อยๆลิ้มรสอย่างละเอียดแล้วก็วิจารณ์ รสชาติเหมือนไข่ต้มเลยอร่อยจริงๆ ดอนนี่พูดกับกล้องว่าถ้ามีเยอะกว่านี้ก็คงดีเขายังอยากกินอีก จากนั้นทั้งสองคนก็กินเนื้องูย่างจนหมดเกลี้ยง ประมาณบ่ายโมงฝนก็เริ่มตก ท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมดทั้งสองคนรู้สึกว่าฝนคงจะตกหนักในไม่ช้า พวกเขารีบเริ่มเก็บฟืนและใบไม้แห้ง ไม่นานฝนก็ตกหนักลงมา ทั้งสองคนใช้ใบไม้ปรับปรุงที่พักเพื่อป้องกันฝนรั่ว สองคนนั่งอยู่ในเพิงพยายามก่อไฟขึ้นมาอีกครั้ง เนื่องจากเชื้อไฟเปียกชื้นเกินไปไม่ว่าพวกเขาจะพยายามแค่ไหนก็ยังก่อไฟไม่สำเร็จ เมื่อเข้าสู่กลางคืนไม่มีกองไฟทำให้ยุงในแคมป์เยอะเป็นพิเศษ ทั้งสองคนจึงกลายเป็นแหล่งอาหารของยุงไปโดยปริยาย เวลาเข้าสู่วันที่ 3 ทั้งสองคนก่อไฟสำเร็จแล้ว เนื่องจากเมื่อคืนมีปัญหาเกิดขึ้นบ่อยครั้งประกอบกับถูกยุงกัด ฮูลิโอบอกว่าเขาเพิ่งนอนไปแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงเท่านั้น ในตอนนั้นในหัวของฮูลิโอมีเสียงหนึ่งดังอยู่ตลอดเวลาบอกกับเขาว่า การมาท้าทายที่นี่มันคุ้มค่าหรือเปล่านี่มันเหมือนติดกับดักเข้าแล้วจริงๆ ตอนนั้นดอนนี่รู้สึกเหนื่อยล้ามากร่างกายของเธอก็อ่อนเพลียสุดๆ เธอจึงเข้าสู่โหมดหาอาหารทันที อะไรก็ตามที่วิ่งอยู่บนพื้นล้วนอยู่ในรายการอาหารของเธอทั้งนั้น ส่วนฮูลิโอเขาเจอกิ้งก่าตัวเล็กตัวหนึ่ง เขาใช้ไม้กดมันไว้อย่างแม่นยำอีกครั้ง เมื่อมองดูกิ้งก่าตัวเล็กขนาดนั้น ฮูลิโอก็อดกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ร้องไห้ออกมา ถึงแม้ว่าเนื้อจะน้อยมาก และฮูลิโอก็เกลียดการฆ่าสัตว์ แต่ตอนนี้พวกเขากำลังดิ้นรน เพื่อเอาชีวิตรอดจึงปล่อยอาหารที่กินได้ไปไม่ได้เลย หลังจากนำกิ้งก่าตัวเล็กกลับมาที่แคมป์ฮูลิโอก็นำไปย่างทันที พอย่างสุกแล้วทั้งสองคนก็แบ่งกันกินคนละคำ แต่รสชาติมันไม่ได้เรื่องเลย ทั้งสองคนต้องฝืนทนความคลื่นไส้กลืนมันลงไป พอตกกลางคืนดอนนี่ก็สังเกตเห็นว่าอารมณ์ของฮูลิโอไม่ค่อยดี เธอจึงถามฮูลิโอตรงๆว่าเป็นอะไรไป เข้าสู่วันที่ 4 ในช่วง 4 วันมานี้ฮูลิโอและทอนี่ได้รับพลังงานไปเพียง 200 กิโลแคลอรี่ การขาดกรดไขมันที่จำเป็นอย่างรุนแรงอาจทำให้พวกเขามีอารมณ์แปรปรวน และเกิดภาวะซึมเศร้าได้ ด้วยเหตุนี้สภาพจิตใจของฮูลิโอจึงทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว ฮูลิโอพูดกับกล้องว่าในหัวของเขามีเสียงหนึ่งคอยถามย้ำกับตัวเองอยู่ตลอดว่าตกลงเขามาทำอะไรที่นี่กันแน่ พอช่วงบ่ายทอนี่ไปที่ริมแม่น้ำใช้ฝาหม้อดักจับปลาซาดีน วิธีการนั้นค่อนข้างง่าย แค่นั่งนิ่งๆอยู่ริมตลิ่งรอให้ปลาว่ายเข้ามาในฝาหม้อเพื่อหาอาหาร พอได้จังหวะก็ยกฝาขึ้นมาเป็นอันเรียบร้อย บททดสอบหลักก็คือความอดทนแล้วล่ะ ถึงปลาจะตัวเล็กไปบ้างแต่ถ้าจับได้เยอะหน่อย ก็พอจะอิ่มท้องได้ ขณะที่ถังนี้กำลังตั้งใจจับปลาจระเข้ในแม่น้ำก็ค่อยๆคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบๆ เมื่อถังนี้เห็นเขาก็รีบวิ่งขึ้นฝั่งแล้วตะโกนเรียกฮูลิโอเสียงดัง ทั้งสองคนสังเกตการอยู่ริมแม่น้ำครู่หนึ่งจระเข้ตัวนั้นน่าจะยาวกว่า 2 เมตร คราวนี้ถังนี้ไม่กล้าจับปลาอยู่ริมแม่น้ำต่อแล้ว พอกลับมาถึงที่พักแล้วย่างปลาเล็กที่จับมาได้จนสุก ทั้งนี้กินปลาแกล้มกับน้ำ แม้รสชาติจะไม่ค่อยดีแต่ก็ยังพอช่วยเสริมสารอาหารได้บ้าง ฮูลิโอไม่ได้กินและบอกทอนี่ว่าเขาไม่หิว ทอนี่คะยั้นคะยอให้ฮูลิโอกินบ้าง ฮูลิโอบอกว่าตอนนี้เขาไม่รู้สึกหิวเลยสักนิด และเขาก็รู้สึกแปลกใจตัวเองเหมือนกัน ทอนี่หันไปพูดกับกล้องว่า เธอหิวจนปวดท้องแล้วฮูลิโอเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่หิว แต่ฮูลิโอกลับไม่ยอมกินเธอเป็นห่วงมากว่าฮูลิโอจะทนไม่ไหว หลังจากค่ำลงประมาณ4 ทุ่มทอนี่หันไปพูดกับกล้องว่า ฮูลิโอหลับลึกมากเขาเก่งจริงๆเลยนะเนี่ย เวลาผ่านไปถึงวันที่ 5 ทอนี่จับจิ้งจกได้ตัวหนึ่ง ตอนนี้ทอนี่จับทุกอย่างที่เจอคว้าทุกอย่างที่กินได้ แต่ฮูลิโอปฏิเสธที่จะกินอะไรเลยอารมณ์ของเขาหดหู่มากขึ้นเรื่อยๆ ฮูลิโอรู้สึกว่าการควบคุมอารมณ์ของตัวเองยากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทอนี่ถามอาการของฮูลิโอ ฮูลิโอบอกว่าเขารู้สึกบางอย่าง แต่ตัวเองก็พูดไม่ออกว่าเป็นอะไร ฮูลิโอรู้สึกว่าในใจของตัวเองปรากฏด้านมืดที่มืดมนอย่างยิ่งขึ้นมา ตัวเองรู้สึกน่ากลัวมากตัวเองถึงกับกลัวตัวเอง ทอนี่ก็คอยให้กำลังใจฮูลิโออยู่ตลอด ฮูลิโออธิบายต่อหน้ากล้องว่าสิ่งนี้ทำให้ตัวเองแทบจะเป็นบ้าแล้ว มักจะเกิดภาพหลอนและความคิดที่น่ากลัว ทอนี่สังเกตเห็นว่าอาการของฮูลิโอไม่ปกติ อยากจะคุยกับฮูลิโอสักหน่อย ฮูลิโอคอยแต่จะหลบเลี่ยงทอนี่อยู่ตลอด โทนี่กังวลกับสถานการณ์นี้มาก จึงตามฮูลิโอไปเพื่อจะคุยกับเขา เมื่อทั้งสองคนนั่งลงคุยกันอย่างเปิดอก ฮูลิโอบอกกับโทนี่ว่าในใจของเขาเริ่มมีความคิดที่น่ากลัวผุดขึ้นมา เขาอยากจะทำร้ายคนอื่น และตัวเองมาก และตัวเขาก็รู้สึกกลัวสุดๆ พอโทนี่ได้ฟังสิ่งที่ฮูลิโอบอกเธอก็คิดว่าฮูลิโอไม่สามารถแข่งขันที่นี่ต่อไปได้แล้ว มิฉะนั้นตัวเธอเองก็จะตกอยู่ในอันตรายไปด้วย เนื่องจากฮูลิโอทนแรงกดดันมหาศาลจากการแข่งขันไม่ไหว ฮูลิโอใกล้จะสติแตกเต็มทีเพื่อความปลอดภัยของทั้งเขาและโทนี่ ทีมงานรายการตัดสินใจพาฮูลิโอออกจากที่นี่ ฮูลิโอรู้สึกว่าเขาทำให้ทอนนี่ผิดหวัง และรู้สึกผิดมาก แต่ถ้าทอนนี่รู้ความคิดแย่ๆในหัวของเขาเธอก็คงจะเห็นด้วยว่าเขาต้องไป ทอนนี่พูดกับกล้องว่าเธอเคยถูกทิ้งมาหลายครั้งจนชินแล้ว ยังไงซะเธอก็พึ่งพาตัวเองมาตลอด พร้อมกับบ่นว่าชีวิตของเธอถูกทำลายโดยคนแบบนี้แหละ การท้าทายครั้งนี้เธอจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด นอกจากจะถูกหามออกไป หลังพบค่ำยุงและแมลงกัดต่อยจำนวนมากทำให้ทอนนี่นอนไม่หลับเลย ต้องกัดฟันอดทนต่อไป เข้าสู่วันที่ 6 ทั้งนี้มองดูรอยยุงกัดนับไม่ถ้วนตามร่างกาย ทั้งตัวมีแต่ตุ่มใหญ่ๆ ไม่มีผิวดีๆเหลืออยู่เลย ตัวเธอเองมองแล้วยังรู้สึกน่ากลัว เข้าสู่วันที่ 8 ขณะที่ทั้งนี้ออกไปหาอาหารเธอ ก็พบเห็นนากตัวหนึ่ง ที่ริมแม่น้ำเอาปลามาวางไว้บนฝั่ง พอเห็นนากลงน้ำไปแล้ว ทั้งนี้ก็ขโมยปลาที่นากวางไว้บนฝั่งไป หลังจากนำปลาที่จับได้กลับมาที่พัก และทำความสะอาดแล้ว เขาก็เริ่มย่างปลา ในที่สุดทั้งนี้ก็ได้กินอาหารดีๆสักมื้อ เวลาดำเนินมาถึงวันที่ 11 ท้องฟ้ามีพายุฝนฟ้าคะนอง ทั้งนี้หลบอยู่ในกระท่อมและก่อไฟผิง แต่พื้นดินก็เปียกโชกไปด้วยน้ำฝนหมดแล้ว เธอทำได้เพียงนอนผิงไฟในหล่มโคลนอย่างอดทน เวลาดำเนินมาถึงวันที่ 13 ทั้งนี้เริ่มทนความเหงาไม่ไหว เธอคิดถึงลูกสาวของเธอมาก ทำได้เพียงระบายความคิดถึงลูกสาวผ่านหน้ากล้อง เวลาผ่านไปถึงวันที่ 14 ตอนที่ทั้งนี้ออกไปหาอาหาร เธอพบมูลหมีสดๆใกล้กับแคมป์ นี่หมายความว่ามีหมีเคลื่อนไหวอยู่แถวนี้ ทั้งนี้รู้สึกกังวลขึ้นมาทันที เวลาผ่านไปถึงวันที่ 16 ประมาณเที่ยงวันหมีตัวหนึ่งได้กลิ่นและเดินมาที่แคมป์ ดอนนี่ซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมไม่กล้าส่งเสียงใดๆ เธอรอจนกระทั่งหมีจากไปเองจึงค่อยถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่อตกกลางคืนหมีก็มาที่แคมป์อีกครั้ง นี่ทำให้ดอนนี่ตกใจกลัวมาก เธอทำได้เพียงพยายามสงบสติอารมณ์ไม่ให้ตัวเองสติแตก หากหมีโจมตีเข้ามาดอนนี่ในตอนนั้น คงไม่มีแรงต้านทาน ดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงขดตัวอยู่ในกระท่อมภาวนาให้หมีรีบออกจากแคมป์ไป เวลาเข้าสู่วันที่ 18หมีตัวนั้นยังคงแวะเวียนมาที่แคมป์ดอนนี่อยู่ตัวคนเดียว จึงต้องพยายามอย่างหนัก ตอนที่พักอยู่ในเพิงเธอไม่ได้สังเกตว่ากองไฟได้จุดใบไม้บนหลังคาเพิง พอไฟลุกขึ้นมาดอนนี่ก็ดับไม่ได้แล้วทำให้เพิงทั้งหลังถูกไฟไหม้ไปทั้งหมด เมื่อมองดูเพิงที่ถูกไฟไหม้จนหมดดอนนี่ก็พูดไม่ออกเลยทีเดียว เวลาเข้าสู่วันที่ 19 เนื่องจากเพิงถูกไฟไหม้ดอนนี่จึงทำได้เพียงปูใบไม้บนพื้นแล้วนอนลงไปตรงๆ เมื่อคืนต้องคอยระวังหมีทั้งคืนจนไม่กล้านอนเลย ทอนนี่ก็ไม่ค่อยมีแรงอยู่แล้ว เลยไม่อยากสร้างที่พักใหม่ แต่เพราะภัยคุกคามจากหมี ทอนนี่จึงจำเป็นต้องสร้างที่พักขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ถึงจะทำแบบง่ายๆ แต่ก็ดีที่มีที่กำบังแล้ว เวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ 21 พอฟ้าสางประมาณ 7 โมงเช้าทอนี่ก็กางแผนที่ออกมาศึกษาเส้นทางถอนตัว แผนที่แสดงว่าเส้นทางเลียบแม่น้ำนี้ยาวมาก ดอนนี่ต้องเดินทางฝ่าดงพงไพรที่รกทึบ ต้องระวังงูพิษที่ซ่อนอยู่ในพงหญ้าและจระเข้ในน้ำตลอดเวลา เธอต้องเดินไปที่ลานโล่งห่างออกไปทางใต้ 5 กิโลเมตร รถกู้ภัยจะไปรอรับเธอที่นั่น เมื่อกำหนดเส้นทางได้แล้ว ดอนนี่ก็มุ่งหน้าตรงไปยังจุดนัดพบ เพื่อป้องกันการถูกจระเข้โจมตีดอนนี่จึงเลือกเดินห่างจากริมแม่น้ำ ประมาณ 12:30 น.ดอนนี่พบว่าถ้าไม่เดินเลียบแม่น้ำเธอจะหลงทาง เธอจึงต้องเสี่ยงเดินเลียบแม่น้ำต่อไป หลังจากเดินทางมาถึงประมาณตี 2ดอนนี่ก็พบว่าตัวเองหลงทางอย่างสมบูรณ์จำทิศทางไม่ได้เลย หลังจากพักผ่อนอยู่กับที่ครู่หนึ่งดอนนี่ก็เริ่มมองหาเส้นทางอีกครั้ง จนกระทั่งประมาณตี 3:30ถึงได้พบเส้นทางที่ถูกต้อง หากต้องการไปยังจุดอพยพจะต้องข้ามแม่น้ำ แต่ในน้ำมีจระเข้ปรากฏตัว ดอนนี่ทำได้เพียงแข็งใจเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหว ในน้ำอย่างตื่นตระหนกขณะข้ามแม่น้ำอย่างรวดเร็ว ด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละของดอนนี่ ในที่สุดเธอก็มาถึงจุดช่วยเหลือประมาณตี 4:30เมื่อขึ้นรถกู้ภัยเธอก็ทำภารกิจท้าทายสำเร็จและได้รับเงินรางวัล ทั้งนิลูชูเลอร์ฝ่าจื้อในซินเตอร์ไคซินเซียวหลง หลังจากการแข่งขันได้มีการเก็บสถิติ ทั้งนี้น้ำหนักลดไป 19 ชั่งประมาณ 9.5 กิโลกรัมใน 21 วัน